รมราชชนนีนะฮะรถชนกันสามคันถ้าบอกแบบนี้อ้าวก็ไม่เห็นน่าตกใจอะไรเลย
อ้าวก็ปกติเป็นอุบัติเหตุ
แต่คุณผู้ชมรถเสียหายสามคันม้าตายสองตัว
อุ๊ย
เฮ้ยม้ามาจากไหน
ม้ามาจากไหนมาที่ถนนบรมราชชนนีตรงนี้
อุ๊ย โอ๊ย
อุ๊ยสงสาร
ถูกชนตายตรงเกาะกลางตรงนี้คุณผู้ชมฮะเป็นเหตุที่น่าแปลกใจมากนะนะครับเจ็ดโมงเช้าที่ผ่านมานะฮะใครผ่านไปผ่านมาบนถนนบรมราชชนนีตรงข้ามปั๊มบางจากขาออกกรุงเทพตำบลบางเตยอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมคงบอกเฮ้ยรถข้างหน้ามันติดอะไรนักหนาเนี่ยติดยาวเลยพอขับผ่านไปผ่านมาถึงจุดเกิดเหตุอ๋อรถชนกันแต่ที่น่าแปลกใจม้าตายได้ยังไงคุณผู้ชมฮะอุบัติเหตุตรงนี้นะฮะรถชนกันสามคันประกอบด้วยรถตู้สภาพด้านหน้ารถตู้เนี่ยพังเสียหายด้านท้ายเนี่ยมีรถเก๋งอีกสองคันเนี่ยชนอัดติดกันอยู่นะฮะโดยมีคนขับเก๋งสีฟ้าได้รับบาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเนี่ยรถตู้คันแรกแล้วก็เก๋งสองคันเนี่ยอัดอยู่แบบนี้ส่วนคนขับเก๋งสีดำอีกคันหนึ่งนะฮะเป็นผู้ชายไม่ได้รับบาดเจ็บนะครับนอกจากนั้นที่ช่องจราจรขวาสุดนะฮะแล้วก็ตรงเกาะกลางแบบนี้พบม้าสองตัวคุณ
ค่ะ
นอนตายไส้ทะลักเลยเลือดออกปากน่าสงสารมากเจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันลำเลียงเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เอาวะกูลำเลียงไงดีวะนะบอกเอ๊ะจะลำเลียงกันยังไงดีนะนะฮะเคยแต่ลำเลียงร่างคนบาดเจ็บนะฮะหรือลำเลียงศพคนตายปรากฏว่านี่ต้องมาลำเลียงม้าที่ตายนะฮะแล้วก็เอามาพักไว้ตรงเกาะกลางถนนก่อนทีนี้ก็ต้องสอบถามเลยครับสอบถามคนขับรถเก๋งคันสีดำก็คือนายวีรยุทธ์นะฮะบอกว่าผมก็ขับรถตามหลังรถตู้จนมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยรถตู้เนี่ยเขาโอ้โหไม่รู้ชนอะไรข้างหน้าเนี่ยฮะแล้วทำให้รถผมเนี่ยก็ชนด้วยและสิ่งที่ผมชนต่อก็คือชนม้า ชนม้าเสร็จผมก็ไปชนท้ายรถตู้อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วรถเก๋งอีกคันหนึ่งคันสีฟ้าที่ผู้หญิงขับที่บาดเจ็บเนี่ยนะก็ขับมาชนท้ายรถตู้เหมือนกันนะครับทีนี้รีบลงมาดูเพราะว่าม้าสองตัวเนี่ยตายแล้วแต่ก็งงว่าม้าสองตัวนั้นนะฮะ วิ่งมาจากไหน
อ้อ
คุณผู้ชมฮะต่อมานะฮะได้มีการตามหานะว่าเอ๊ะม้าเนี่ยมาจากไหนมีคนงานจากบ้านสวนปรีดาหรือว่าปรีดาการ์เด้นโฮมที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุเนี่ยซึ่งเป็นร้านอาหารเป็นคาเฟ่และมีสัตว์หลายๆชนิดให้ลูกค้าได้มาดูนะฮะเขาเลี้ยงกันอยู่ในร้านเลยนะ
ค่ะ
ได้วิ่งออกมาแล้วแจ้งเจ้าหน้าที่ว่าเป็นม้าของที่ร้าน
อ้าว
โดยเจ้าหน้าที่เนี่ยนะฮะก็ให้คนงานนำซากม้าทั้งสองตัวเนี่ยเอาไปไว้ข้างถนนกันก่อนเพื่อความปลอดภัยโดยคนงานก็แจ้งว่าเจ้าของม้านั่นคือคุณหนิงอายุสามสิบปีทราบเรื่องแล้วแล้วก็เสียใจมากพร้อมให้ข้อมูลเบื้องต้นว่าม้าสองตัวเป็นเพศผู้อายุ สิบถึงสิบเอ็ด ปีปกติจะอยู่ในคอกที่ร้านเนี่ยนะแล้วก็ม้าจะเชื่องมากไม่รู้ว่าตอนเกิดเหตุมันตกใจอะไรวิ่งหนีออกมาจากคอกแล้วก็มาถูกรถชนจนมันตายแล้วก็กลายเป็นอุบัติเหตุน่าแปลกครั้งนี้นะครับแต่ก็พร้อมจะรับผิดชอบคู่กรณีทั้งหมดในส่วนของเจ้าของม้าบอกแบบนี้นะฮะ